ข้าวเหนียวนึ่งแล้วนะคะ เราจะมาผัดข้าวเหนียวกันค่ะ อันนี้ก็น้ำกะทินะคะ น้ำกะทิเป็นกะทิแบบนี้นะคะ กะทิ 100% อร่อยดีนะคะ ไม่ได้โปรโมทนะคะ อันนี้น้ำตาลทรายแบบเปลือยถุงนะคะ แล้วก็จะมีนมข้นค่ะ นมข้นกามะลินะคะ ไปดูการผัดข้าวเหนียวกันนะคะ มาดูการผัดข้าวเหนียวนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป น้ำตาลทราย คะเนเอานะคะ ข้าวเหนียวก็นึ่งสุกแล้วนะคะ ต้มน้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือสักหน่อยนะคะ ข้าวเหนียวใส่เลยค่ะ น้ำกะทิแตงไทยต้องให้ข้าวเหนียว เละๆหน่อยนะคะ ถึงจะอร่อย